ต่อมาณเมืองเถียนจิงมาเล่เข้ามามาลองดูสิพวกเรามีนมสัตว์ที่ดีที่สุดในเมืองแห่งนี้นมสัตว์แหละข้าอยากกินนมสัตว์เฮ้อย่าไปวิ่งเล่นไหนนะถ้าเกิดว่าเจ้าหลงทางขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเสี่ยวเยี่ยนระดับฝึกหัดขั้นที่หกเสี่ยวปูเตี้ยนระดับฝึกหัดขั้นที่เจ็ดเจ้าเล่นกับศิษย์พี่ไปก่อนนะข้าขอไปหาใครบางคนก่อนพระเอกของเราระดับฝึกหัดขั้นที่สิบ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาจะใช้ระดับฝึกหัดขั้นที่หกเป็นยามหน้าประตูแบบนี้ตำหนักของมาร์ควิสแห่งซวนจีนั้นยิ่งใหญ่สมชื่อจริงๆนี่เจ้าไม่รู้กันหรอผู้คนน่ะมักคิดกันว่าตัวเองนั้นน่ะโดดเด่นที่สุดแต่ถ้าถามข้าแล้วก็พวกเขาทั้งหมดนั้นเทียบไม่ได้เลยกับมาร์ควิสแห่งซวนจีเขาน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องงานบริหารและทางการทหารและเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้ทุกเมื่อหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในสงครามเขาก็เริ่มเรียนรู้วรยุทธ์และหันไปเอาดีด้านวรรณคดีและในตอนนี้เขากลายเป็นบัณฑิตชั้นยอดเลยล่ะเขาน่ะเป็นคนประเภทที่สมควรได้รับการยกนิ้วให้จริงๆล่ะโอ้เขาดูน่าทึ่งมากเลยนะค้นพบเป้าหมายเหมาะที่จะเป็นสาวกโดยตรงของผู้ใช้งานไหนกันที่ไหนกันระบบวิเคราะห์พรสวรรค์เสร็จสิ้นจัดการข้อมูลเรียบร้อยแล้วผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสี่ดังนี้รากสังขารเจ็ดจิตใจแปดโชคสิบสติเก้าเป้าหมายมีพรสวรรค์ที่สูงส่งแนะนำให้รับเขาเป็นศิษย์ในอนาคตเขาจะกลายเป็นเสาหลักของนิกายอย่างแน่นอนโชคโชคสิบเลยงั้นเหรอหมายความว่าถ้าเขาหยิบเศษขยะขึ้นมามันจะกลายเป็นวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์ถ้าเขาหยิบหนังสือเล่มเก่าออกมาเขาจะได้รับเทคนิคที่ไม่มีใครเทียบได้ซ่อนอยู่ภายในนั้นไม่ผิดแน่มันจะต้องเป็นเขาแน่นอน ว่าแต่ผู้ชายชุดสีเขียวตรงนั้นเขาเป็นใครกันนะเขาแต่งตัวดูเรียบง่ายและดูเหมือนจะไม่มีสถานะใดๆในบ้านของมาร์ควิสแต่เขาก็ดูเข้มงวดและดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คนรับใช้ด้วยนะท่านนักพรตท่านนี่มีสายตาที่ดีมากเลยนะบุคคลนั้นชื่อว่าจูอี้เขาเป็นลูกนอกสมรสของมาร์ควิสนะได้ยินมาว่าเขาเกิดมาจากแม่ผู้ที่ทำงานในย่านโคมแดงและแม่ของเขานั้นก็เสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บมาระยะหนึ่งแล้วล่ะเขามีความรู้มากเลยนะข้าได้ยินมาว่าเขากำลังจะเข้าร่วมการทดสอบเป็นข้าหลวงในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิแล้ววันก่อนข้าได้ยินว่าเขาจะไปที่ภูเขาชวนเหียนเพื่อไปสักการะหลุมศพแม่ของเขาและเขาจะพักอยู่ในวัดประมาณ สองถึงสาม วันเพื่อเตรียมตัวสอบนี่แหละขอบใจเจ้ามาก ข้าจะต้องแก้ไขชื่อเสียงแม่ของข้าหลังจากที่นางเสียชีวิตไปแล้วนั้นซึ่งจะแก้ไขได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการสอบครั้งนี้ของข้าหากข้าสามารถสอบผ่านได้สำเร็จสามชั่วโคตรของเราก็จะได้รับตำแหน่งจากนั้นหลุมศพของแม่ข้าก็จะสามารถใช้สีแดงลงในหลุมศพได้ รวมถึงบรรพบุรุษของตระกูลจู่และป้ายหลุมศพของนางนั้นจะสามารถวางไว้ที่ห้องของบรรพบุรุษได้ น่าเสียดายถ้าหากข้ากลายเป็นผู้มีวรยุทธ์แล้ว แล้วสามารถเข้ากองทัพได้ข้าคงจะได้รับสถานะที่ดีกว่านี้มากนะ แล้วถ้าข้าสามารถประสบความสำเร็จในด้านทางการทหารและได้รับตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งแม่ของข้าจะไม่ใช่แค่สตรีทั่วไปเท่านั้น นางจะได้รับยศศักดิ์สูงส่งอีกด้วย สถานะของนางก็จะสูงกว่าแม่เลี้ยงของข้าแน่ๆ เฮ้แผ่นดินไหวงั้นเหรอ ถ้าหากว่าเจ้าอยากดูทำไมไม่ออกมาดูดีๆล่ะ ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจมาแอบดู ถ้าหากว่าข้าทำอะไรให้ท่านขุนเคืองใจ ข้าก็ต้องขออภัยด้วย เจ้ากลัวหรือเปล่าล่ะ หนังสือของนักบวชท่านหนึ่งได้กล่าวว่าความชอบธรรมและสติปัญญาเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจโลก ตราบใดที่บัณฑิตมีจิตใจที่เที่ยงธรรมและมีระเบียบวินัยและมีเจตนาที่เข้มแข็งและบริสุทธิ์ พวกเขาไม่จำเป็นต้องกลัวความชั่วร้าย ไม่ต้องพูดเลยว่าอัศนีเป็นแก่นของพลังหยานที่รุนแรงที่สุดของสวรรค์ทั้งเก้าและเป็นอันตรายต่อจิตวิญญาณหยิน ท่านสามารถควบคุมอัศนีได้โดยที่ร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้ ท่านไม่ใช่ปีศาจแน่นอน ฮ่าฮ่าดูเหมือนเจ้าจะมีความรู้เกี่ยวกับปีศาจและเรื่องอื่นๆที่คล้ายกันมาก บัณฑิตส่วนใหญ่นั้นมักไม่พูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ เจ้าจะต้องไม่ใช่บัณฑิตทั่วๆไปแน่ เจ้าพวกนั้นน่ะต่างก็เป็นแค่หนอนหนังสือบัณฑิตอย่างเราต่างก็ยึดถือความชอบธรรม เข้าใจโลก รู้จักสิ่งเหนือธรรมชาติ และเข้าถึงเทพ นี่คือธรรมชาติที่แท้จริงของสรรพสิ่ง แต่ว่าข้าก็ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสนใจในการฝึกวิชาด้วย เป็นไปได้ไหมว่าที่นักพจน์ท่านนี้ต้องการรับข้าเป็นศิษย์นะแต่ว่าท่านพ่อไม่อนุญาตให้ข้าฝึกฝน และข้าก็ไม่มีเงินมาจ้างอาจารย์สอนข้าด้วย และตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นโอกาส แต่ว่าภูมิหลังของบุคคลท่านนี้เป็นใครกันนะ ตามที่ข้าคาดไว้เลย เจ้าเด็กคนนี้มีความคิดที่ไม่ธรรมดา มันไม่ง่ายเลยนะ ที่เราจะหลอกเขา น่าเสียดายทุกสิ่งที่เจ้ารู้ล้วนแล้วแต่มาจากเรื่องเล่าทั่วไปเท่านั้น เจ้าคิดว่าการฝึกวิชานั้นมันง่ายนักหรือไง คนนอกประตูนั้นย่อมไม่เข้าใจเท่ากับคนที่อยู่ภายในประตูหรอกนะ ข้าก็แค่คนที่เดินผ่านมาไม่คิดว่าจะเจอบุคคลที่น่าสนใจเช่นเจ้า ข้าคุยกับเจ้าแล้วก็สนุกดี แต่ว่าข้ามีธุระที่ต้องไปทำต่อ ลาก่อน หากว่าเรามีโชควาสนาต่อกัน บางทีเราอาจจะได้พบกันอีกก็ได้ เขาไปแล้ว ตอนแรกข้าคิดว่าท่านนักพจน์นั้นมีความคิดที่อยากจะรับข้าเป็นลูกศิษย์ แต่ว่าข้าคงคิดมากจนเกินไป ท่านนักพจน์คนนั้นดูเด็กมากเลยนะ แต่ว่าข้าสงสัยเหลือเกินว่าเขามีอายุเท่าไหร่กันแน่นะ เทคนิคเต๋าฝึกฝนถ้าข้าประสบความสำเร็จในการฝึกวิชา ข้าจะสามารถทำให้ท่านพ่อยอมรับว่าเขาคิดผิดได้ไหมนะ และทำให้แม่เลี้ยงของข้ายอมก้มหัวให้กับแม่ข้า คนนอกประตูย่อมไม่เข้าใจสิ่งที่อยู่ข้างหลังประตูได้ แล้วประตูนี้ข้าจะเข้าไปได้อย่างไรนะ นี่มันอะไรกันนะดีนะที่ข้าตัดสินใจหนีจากเจ้ามาเมื่อกี้ เทคนิคอัศนีเก้าสวรรค์งั้นเหรอ ไม่นะ หนังสือเล่มเก่าที่ข้าเพิ่งซื้อไป ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้มันหายไปแล้วกสิทธิคันพระสูตรนี่มันวิชาเต๋าแห่งพุทธนี่นะเมื่อคู่นี้ข้ารู้สึกไม่สบายใจที่จะเข้าประตูและตอนนี้เทคนิคเต๋าของข้าก็ปรากฏตัวต่อหน้าข้าแล้ว เอ๊ะ มันได้ผลด้วยงั้นเหรอหนังสือเล่มนั้นถ้าข้าจำไม่ผิดเขาได้หนังสือเล่มนั้นมาจากร้านหนังสือมือสองก่อนออกจากเมืองนี่นา นี่สินะพวกที่มีพลังค่าโชคดีสิบโถ่เอ้ย
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ จบไปแล้วกับตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราเหลืออีก สาม ตอนกันใช่ไหมครับ เราก็จะได้ถึงตอนที่ สามสิบ ที่ทุกคนรอคอย และจะได้เริ่ม สามสิบเอ็ด กันไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ